สวัสดีค่ะ อยู่กับ SATANGZIIE นะคะกับเกม The Sims 4 จ้าวู้ โอเคค่ะสำหรับครั้งที่แล้วแล้วที่ได้สร้างซิมวัยหัดเดินไปนะก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำ challenge หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นการที่นำซิมเด็กวัยหัดเดินที่เราสร้างเนี่ยแล้วก็ ไปกดเป็นวัยผู้ใหญ่ดู ว่าตอนโตเนี่ยจะเป็นยังไงนะ <laughs> แล้วก็มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะว่า อยากเห็นตอนโตอะไรอย่างงี้ถ้าโตขึ้นมาแม่งต้องแบบน่ารักชัวร์อะไรอย่างงี้ปะ <laughs> มันโนนไปอีกเด้อ ก็จะเป็นการแบบ ปรับไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะไม่มีการปรับโครงหน้าเลยแล้วเนาะเพราะว่าโครงหน้าเราได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเองนะคะก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสร้างซิมวัยหัดเดินเนี่ยก็ตามไปดูกันได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะโอเค <laughs> ไม่รอช้าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคเรามาดูหน้าวัยเด็กกันก่อนนะคะ <laughs> ก็จะเป็นเด็กน้อยน่ารักตาโตๆบองแบวนั่นเองโอเคเรามาดูกันที่วัยผู้ใหญ่กันเลยนะคะ โอเคค่ะก็มาสู่วัยผู้ใหญ่กันแล้วก็ เอาจริงๆนะก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรถูกไหม แต่ก่อนอื่นขอถอดเสื้อก่อน โอเคมาดูที่หน้ากันดีกว่า ถอดหัวแป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> สำหรับช่วงผู้ใหญ่หน้าตาก็จะ ถือว่าไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะถูกไหม <laughs> โอเคก็สำหรับซิมวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ทำการปรับหน้าอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเราเอาโครงหน้าจากเด็กเลยละกันเนาะก็คือเหมือนกับเรามาดูวิวัฒนาการแหละว่าไอเด็กที่เราสร้างเนี่ยตอนโตจะเป็นยังไงใช่ไหมก็คือวันนี้นางก็จะมาทำหน้าที่ แต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวนั่นเองเนาะสองอย่างนี้นะคะโอเคค่ะก่อนอื่นเลยแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยน skin ก่อนเพราะว่าตอนเด็กๆเราใช้ของ skinhead ใช่ไหมล่ะ โอเคอุตะ ไหนนะอันนี้นะคะก็เราก็ใช้เหมือนกันเนาะแต่รู้สึกว่าตาโตมากคือมันแบบก๊อปแบบจากต้นฉบับมาเลยอะคือแบบเด็กมันเป็นยังไงตอนโตมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะเอาจริงๆ <laughs> คือสมมุติถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยพอโตขึ้นแบบหน้าตาร่างกายเราก็ต้องอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้างเนาะเพื่อความสมดุลของร่างกายใช่ไหมแต่ว่านี่ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้อยู่เนาะโอเค ต่อมาแล้วก็ มาแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก โอเคพอได้อยู่นี่ก็คือแบบปากจูอะ <laughs> ปากจูเหมือนตอนเด็กๆเลย มาค่ะ แต่ว่าอะไรก็โอเคอยู่นะ ก็มาแต่งหน้ากันเลยเนาะ ก่อนอื่นขอเลือกคิ้วก่อน คิ้วนะคะ มีการแบบเขียนคิ้วกันได้อะไรอย่างงี้ถูกไหม <laughs> มีความเนียนนิดนึง โอเค แล้วก็ ส่วนลูกตาเรามาใส่คอนแทคเลนส์ให้นางกันเด้อ โอเคค่ะ เราก็ใช้ตาเดิมของเด็กนั่นแหละเนาะ พอได้แล้ว แต่ว่าพอตอนโตก็คือมันอาจจะแบบ ด้วยความที่ตามันอยู่ในโหมดนี้ใช่ไหม มันก็เลยแบบไม่ได้เลือกให้เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ก็เลยแบบ อาจจะต้องมาเลือกกันใหม่เนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันต่อ ลิปนั่นเอง คือจริงๆเวลาแต่งซิมนี้ตังไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ <laughs> เวลาอัดคลิป เวลาอัดคลิปตังก็เลยไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่ แล้วก็ใส่เพลงก็ตามคลิปที่ดูกันใช่ไหม <laughs> เพราะว่าการแต่งซิมนี้ สำหรับตังมันต้องใช้สมาธิมากเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี <laughs> แล้วก็ brush on เอาอย่างนี้ดีกว่า ของอิมาโดโกะนะคะ ของอิมาโดโกะที่พูดถูกใช่ไหม <laughs> ก็จะไปเอาแบบ ชมพูแบบเบาๆอ่ะ สาบานว่าเบา <laughs> ก็แนวแบบชมพูที่ตังชอบเลย แก้มชมพูบางๆเนาะ สาวแก้มแดงนั่นเอง ไปเขินใครมา <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็มาต่อที่ อายไลเนอร์ ก็เบาๆเนาะ ไม่ต้องอะไรมาก รู้สึกว่ามันจะเข้มเพราะว่ามันมีตรงตาเนี่ยมันมีดำๆอยู่นะ ไม่ได้เป็นเพราะอายไลเนอร์นั่นเอง ต่อมาก็เป็นอายแชโดว์ อายแชโดว์ อายแชโดว์ ก็จะเลือกที่ ไม่แรงมาก ด้วยสไตล์ที่ เป็นคนที่ไม่แต่งอะไรมากนะคะ <laughs> โอเคแล้วไหม <laughs> เรามาดูทรงผมกันบ้าง ทรงผมนี่จะเป็น สีบลอนด์ตั้งแต่เด็กใช่ไหม ก็เอาสีบลอนด์ดีกว่า ก็ลดสีคิ้วลงมาหน่อยนะคะ ไอ้นี้ก็ลดไปเนาะ <laughs> โอเคเนาะ ให้มัน เข้ากับทรงผมหน่อย โอเค ขอเลือกทรงผมแป๊บนึงเนาะ โอเคค่ะ เราก็เลือกทรงผมแล้วนะ ก็รู้สึกว่าทรงผมนี้จะเข้ากับนางมาก นะ ถึงแม้ว่าตอนโตนางจะแบบหน้าแบบนะ หน้าจะออกแนว ไม่ใช่ทรงไข่ทรงเรียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าพอแบบใส่ทรงนี้ ใส่ผมนี้แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากเลย รู้สึกแบบ มันสัมผัสได้อะ <laughs> แล้วก็ พอแต่งหน้าพอทำอะไรแล้วก็รู้สึกดูดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ สำหรับการแต่งหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันจ้า โอเคก็เดี๋ยวขอแต่งตัวสักครู่นะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับการแต่งตัวนะ ก็จะเป็นแนวสไตล์ของตังนั่นเอง ก็สไตล์ยังไงวะ สไตล์ street หรือเปล่า เด็ก hip hip อะไรอย่างงี้ไหม มันก็เรียกสไตล์ไม่ถูกเหมือนกันเนาะ แล้วก็อาจจะมีเสื้อสเวตเตอร์ตัวเติบๆนะ ตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็มี choker แล้วก็ใส่ตุ้มหูพอเป็นไงวะ พอเป็นกระใสกระจุกกระจิกกรุบกริบหน่อยนึงเนาะ โอเค แล้วก็นั่นแหละ ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับซิมตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับตัวผู้หญิงนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดู before after ตอนเด็กๆกับตอนผู้ใหญ่ด้วยกันเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวผู้ชายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับซิมผู้ชายนะ ซึ่งมีความตากลมโตบ้องแบวนะคะ มีความโอปป้าสุดอะไรสุดอะไรอย่างงี้ถูกปะ โอเคค่ะ ก็เรามาดูตอนโตกันเลยดีกว่าเนาะ ตู้วู้โต ตึม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สภาพหน้าพี่แกแบบ คือมันไม่ใช่เหมือนตอนเด็กๆที่เราคิดไว้เว้ย เดี๋ยวอื่นขอถอดเสื้อผ้าก่อนนะ เรามาดูกันนะคะ โอ้โห พี่ซิมมีความสุ่มทรงผมกับเสื้อผ้าได้เข้ากันมากค่ะประชดสุด โอเค แล้วก็ขออนุญาตโกนหนวดกันก่อนนะจ๊ะ โกนหัวแป๊บนึงนะ หน้าพี่เคร่งขรึมมาก คือทำไมไม่เหมือนกับตอนเด็กๆที่แบบหน้าหวานแอ๊บแบ๊วเลยอะ <laughs> นั่นเลยแล้วคือแบบ เดี๋ยวเรามาลองใส่ skin กันดูนะคะ เพราะว่าใช้ skin ฮีสเหมือนกันเนาะ อันนี้นี่ อ๋อแต่พอใส่แล้วดูผ่านนะ พอใส่แล้วผ่านนะ กับไม่ใส่นะคะ ดู <laughs> ตกใจหมดเลย คือแบบ ใส่ดีกว่า พอใส่ก็ดูโอเคขึ้นมาหน่อยนึงนะ ก็มีความหน้าหวาน หน้าหวานอยู่แล้วก็ตากลมโตโอเวอร์มาก โอเค ไม่รอช้าแล้วก็มาต่อกับตัวผู้ชายกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค แล้วก็มาเลือกตาก่อนนะคะ ก็จะใช้ตาเดิมที่เคยให้ เอ้ย ที่เคยให้นะ เอ้ย ที่เคยแต่งให้เด็กๆ โอเค ตากลมโต ตาแป๋วมาก เอ้ย แต่ว่าดีที่ ดีกว่าตาเมื่อกี้อะ ที่ตาเมื่อกี้คือแบบ ตากลม ตากลมไป ตาใหญ่ไป แล้วก็ โอเค นี่ก็กลมๆกำลังดีเลยนะคะ ก็ หล่อว่ะ เฮ้ย คือแบบ <laughs> สำหรับการแต่งหน้าผู้ชายก็จะไม่มีอะไรมากนะ ก็จะแต่งหน้าเบาๆพอเนาะ แต่เวลาที่ตังสังเกตใช่ไหม ก็คือ พวกแบบโอปป้าผู้ชายอะไรเงี้ย เวลาที่เขาแบบ ขึ้น stage อะไรเงี้ย ก็เขาแต่งหน้ากันแบบนะ แบบปากชมพูแบบ แต่แบบปัดอะไรอะ อายแชโดว์คือแบบแน่นเวอร์ แต่ว่าแต่ก็แบบหล่อเว้ย แล้วคือแบบพอมาลองแบบแต่งในซิม เอ๊ะมันไม่ใช่อะ คือแบบ คือเป็นเด๋อเลยอะอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> นั่นแหละก็แนะนำว่าสำหรับ The Sims ก็แต่งเบาๆดีกว่าเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ยังพอโอเคอยู่นะ ก็ สำหรับใครนะที่ อยากได้ของเสริมตามที่ตังแต่งเนี่ย ก็สามารถไปดูได้ที่เพจของตังได้เลยนะ ก็จะเป็นเพจ CC Mod Shop นั่นเองนะ มีความโฆษณาเพจตัวเองหน่อยนึง โอเคค่ะ รู้สึกขัดใจนิดนึงด้วยความที่ปรับโครงหน้าไม่ได้นะ รู้สึกอยากลดอยากเพิ่มอยากจะดัดหน้าดัดตามั่งก็ดัดไม่ได้เนาะ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยอะ ก็ขอบ่นหน่อยนึงเพราะว่าซิมเด็กที่ตังสร้างอะ คือแบบเคยสร้างอยู่ก็คือสร้างออกแนว คือแบบหน้าอะไรคือน่ารักมาก แต่ว่าพอกดมาเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บ เอ้า ทำไมมัน หน้ามันไม่ใช่วะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า ก็ตอนเด็กๆจริงๆงั้นมันไม่ต้องมีอะไรมากไง ไม่ต้องไปแบบดัดหน้าดัดอะไรให้มันเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า พอตอนโตมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้โครงหน้าบิดเบี้ยวมั่งเนาะ มากเลยทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นซิมเด็กก็ ไม่ควรแต่งอะไรเลย แต่งเบาๆดีกว่า หรือไม่ก็สำหรับใครที่อยากให้ตอนเด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาแล้วดูดีอะไรเงี้ย ก็สามารถ ปรับระดับมาเป็นวัยผู้ใหญ่ก่อน เอ้ย นี่เรากดวัยรุ่นเหรอ เราปรับมาเป็นวัยผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็สร้างให้ดู สร้างซิมให้แบบหน้าตามใจฉันเลยอะ แล้วก็ลองย่อไปเป็นตอนเด็กๆดูนะคะ ก็จะได้ตามนั้นนั่นเอง โอเค เรามาต่อกันที่เรื่องของเรา แต่ว่าตังว่าถือว่าอันนี้ก็โอเคอยู่นะ คือที่นิ่งๆไปบ้างเพราะว่ากำลังเอาหน้าไปซูมอยู่ที่คอมนะคะ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น โอเค แล้วก็มีอายไลเนอร์เบาๆ แล้วก็มีขนตาแพลนๆออกมาด้วยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว โอเค แล้วก็มาดูที่ทรงผมกันเลย ทรงผม แล้วลองเอาทรงผมที่เราใช้กับตอนเด็กๆกันก่อน เดี๋ยวลองทรงนี้ดิ คือด้วยความที่หน้าใหญ่นะ แล้วก็ไม่ได้บีบหน้าไม่ได้ด้วยเด้อ โอเค สีอะไรแล้ว สีนี้ไหม พอหันข้างก็ ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยวขอเลือกทรงผมสักแป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อไม่แน่จะเอาทรงเดิม ตาหวานมาก คิ้วแบบ ชอบใส่ต้มหูให้ซิมมาก เลือกพอแบบหูโล่งๆแล้วมันรู้สึกแปลกๆ อันนี้แล้วกัน กำลังดีค่ะ โอเค แล้วก็มาเลือกเสื้อผ้า ทรงผมก็ จะออกแนวเสยขึ้นหน่อย แบบเซ็ตผมแบบเท่ๆ ไม่เชิงแนวฝอเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแต่งตัว สไตล์ผู้ชายจะออกแนว นะ ออกแนวเด็กๆหน่อย เด็กเด็กฮิป แย่ขึ้นมา <laughs> แล้วก็ชิวๆด้วยกางเกงขาสั้นนะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าอะไรวะ รองเท้าคอนเวิร์สไหม แล้วก็เสื้อฮู้ดนะคะ กับทรงผมที่มาสไตล์เท่ๆ ขัดกับหน้ามาก <laughs> ขัดกับหน้าที่หวานมาก ในลองใส่หมวกดิ ไม่ควรใส่ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าใส่แล้วแม่งครบเซตว่ะ มันดูเท่ว่ะ <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวหาหมวกเลิศๆใส่หมวกใส่ฮู้ใส่อะไรอย่างนี้เต็มเลยค่ะ จัดเต็มเลย แต่นะก็หมวกมันก็เลยทำให้ผมหายนั่นเอง แต่ก็ถือว่าเท่ใช้ได้ รู้สึกชอบ เออได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะ ทรงนี้ เออเปิดให้เห็นผมแบบปลอยๆอ่ะ เออ หมวกดำอยู่แล้วดิ หมวกดำ หมวกดำ นะ หมวกนะคะ หมวกยี่ห้อไนท์กันเลย โอเคค่ะ นี่ไม่ใช่ว่า <laughs> ทุยการแต่งนะคะ ไม่ใช่สไตล์ผู้ใหญ่แล้วแหละ น่าจะเป็นแบบ แนววัยรุ่นน่ะ เด็กเด็กหัวเกรียนอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซิม2ตัวด้วยกันนะคะ ก็ ลองถอดหมวกหน่อยดีกว่า จะได้เห็น โครงหน้ากันชัดๆเนาะ โอเคค่ะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ ก็คือหลังจากนี้เวลาจะถ้าเกิดจะสร้างซิมเด็กนะคะจำไว้เลยว่าให้เลือกตาเล็กๆนะคะอย่าเอาตาโตกลมโตใหญ่เกินไปนะมันจะทำให้ <laughs> ตอนโตมานี่แหม ตาหวานพลิ้มเชียวและนี่ก็คือตอนเด็กนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่า ฉันปรับตาซะโตเลยแหม โอเคค่ะเรามาดูกันที่ผู้หญิงกันบ้างเนาะตึ้งดึง ออกแนวสาวสวยน่ารักนะจ๊ะ โดยจุดเด่นจะอยู่ที่ตาโตแล้วก็ปากเล็กๆนะคะ ปากเป็นกระจับน่ารักสวยงาม โอเคเรามาดูกันตอนเด็กๆกันบ้างเนาะ โอเคก็จะตาจะเป็นอย่างนี้นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ก็ได้เห็นเด็กๆทั้งสองคนนี้แปลงร่างเป็นผู้ใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างถูกใจกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดถูกใจเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตังด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามตังด้วยนะ ก็สามารถติชมคลิปกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ